Hi everyone, welcome to the new class. คลาสที่จะทำให้ภาษาอังกฤษเป็นเรื่องง่าย เพราะว่า The new class นั้นจะเน้นในเรื่องของการสร้างประโยคคำพูดให้ได้ด้วยตัวเราเอง ปรับพื้นฐานกันใหม่หมดเลย เริ่มเรียนตั้งแต่พื้นฐาน เรียนรู้ได้เร็วและก็ใช้เวลาไม่นาน การเรียนก็จะเรียงลำดับนะคะ จากง่ายไปยาก เราจะได้ไวยากรณ์โดยที่ไม่ต้องท่องจำค่ะ เมื่อครั้งที่แล้วเราได้เรียน article อีกตัวหนึ่งก็คือคำว่า the และ is ในความหมายของคำว่าอยู่ รวมทั้ง preposition ก็คิดว่าทุกๆคนยังจำการใช้กันได้อยู่นะคะ ค่ะ และในวันนี้เราจะมาเรียนในเรื่องของการสร้างคำถามในประโยคที่มีความหมายว่าอยู่กัน แต่ก่อนอื่นก็ไปดูคำศัพท์เพิ่มเติมกันก่อนนะคะ มาดูคำศัพท์กันเลยค่ะ คำแรก กระดานดำ B L A C K B O A R D blackboard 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 กระดานดำ ตัวต่อไปเลยนะคะ รูปภาพ P I C T U R E picture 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 รูปภาพ ตัวต่อไปค่ะ จาน P L A T E plate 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 จาน ตัวต่อไปนะคะ เหยือก J U G jug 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 เหยือก ตัวต่อไปค่ะ ขวด B O T T L E bottle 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 ขวด ค่ะ เดี๋ยวเราจะมาเรียนรู้ในเรื่องของการสร้างประโยคคำถามในความหมายของคำว่าอยู่กันบ้าง ประโยคคำถามเราก็จะสร้างมาจากประโยคบอกเล่านั่นเองนะคะ ทีนี้เดี๋ยวเราลองมาทวนสักนิดนึง เมื่อครั้งที่แล้วเราเรียนเรื่องคำว่าอยู่ใช่ไหมคะ แล้วถ้าทุกคนจะพูดว่าเหยือกอยู่ในกล่อง เราจะแต่งเป็นประโยคภาษาอังกฤษว่ายังไงคะ ลองนึกสิคะ เหยือกอยู่ในกล่อง เราก็จะต้องพูดว่า The jug is in the box. The jug is in the box. โอเคไหมคะ เหยือกอยู่ในกล่อง แล้วถ้าต้องการพูดว่า จานอยู่บนโต๊ะ จานอยู่บนโต๊ะ แต่งประโยคภาษาอังกฤษก็คือ The plate is on the table. The plate is on the table.
โอเคไหมคะสองประโยคนี้ เหยือกอยู่ในกล่อง จานอยู่บนโต๊ะ เราได้แล้วประโยคภาษาอังกฤษ ทีนี้วิธีการทำเป็นประโยคคำถามใช่ไหมคะ ก็คือการย้าย is นะคะ มาไว้ด้านหน้า จากที่เราบอกว่าเหยือกอยู่ในกล่อง The jug is in the box ก็จะกลายเป็น Is the jug in the box? Is the jug in the box? ทุกคนทราบไหมคะว่าประโยคนี้ภาษาไทยแปลว่าอะไร Is the jug in the box? ก็หมายความว่าเหยือกอยู่ในกล่องใช่ไหม เห็นไหมคะ เป็นการถาม เหยือกอยู่ในกล่องใช่ไหม อีกประโยคนึง เราบอกว่า จานอยู่บนโต๊ะ ถ้าเราจะเปลี่ยนเป็นคำถามใช่ไหมคะ จาก the plate is on the table ก็กลายเป็น Is the plate on the table? Is the plate on the table? ทุกคนคงเข้าใจรูปประโยคคำถามกันแล้วนะคะ เดี๋ยวทีนี้เราจะลองมาดูรูปประโยคตัวอย่างกัน ทั้งประโยคบอกเล่าและก็ประโยคคำถาม และอย่าลืมนะคะทุกๆคน เวลาที่เราดูจบประโยคหรือเราฟังจบประโยค ให้เรานึกเห็นภาพในใจ ให้เราเข้าใจความหมายของประโยคนั้นๆ ค่ะ เดี๋ยวเราลองมาดูรูปประโยคกันเลย The man is in the university. The man is in the university. คำถามค่ะ Is the man in the university? Is the man in the university? ต่อไปค่ะ The woman is in the car. The woman is in the car. คำถามนะคะ Is the woman in the car? Is the woman in the car? ประโยคต่อไปค่ะ The girl is in the box. The girl is in the box. ประโยคต่อไปค่ะ Is the girl in the box? Is the girl in the box? ประโยคต่อไปค่ะ The cup is on the table. The cup is on the table. คำถามค่ะ Is the cup on the table? Is the cup on the table? ประโยคต่อไปค่ะ The apple is on the tree. The apple is on the tree. คำถามค่ะ Is the apple on the tree? Is the apple on the tree? ต่อไปค่ะ The ant is under the chair. The ant is under the chair. คำถามนะคะ Is the ant under the chair?
Is the ant under the chair? ต่อไปเลยค่ะ The girl is under the table. The girl is under the table. คำถามนะคะ Is the girl under the table? Is the girl under the table? ต่อไปค่ะ The ox is under the tree. The ox is under the tree. คำถามนะคะ Is the ox under the tree? Is the ox under the tree? ค่ะ เดี๋ยวเราลองมาทำแบบฝึกหัดกันนะคะ เพื่อเป็นการทวนความเข้าใจของทุกๆคน ว่าสิ่งที่เราเรียนรู้มานั้น เราเข้าใจมันมากน้อยแค่ไหนนะคะ ก็จะให้ประโยคเป็นภาษาไทย ให้พวกเราแต่งประโยคเป็นภาษาอังกฤษนะคะ โอเค มาเริ่มกันเลย ข้อแรก นั่นไม่ใช่นก นั่นไม่ใช่นก ข้อต่อไปค่ะ นั่นคือม้าในเทพนิยาย นั่นคือม้าในเทพนิยาย ข้อต่อไปค่ะ งูอยู่ใต้ต้นไม้ใช่ไหม งูอยู่ใต้ต้นไม้ใช่ไหม ข้อต่อไปนะคะ ร่มอยู่บนพื้น ร่มอยู่บนพื้น ข้อต่อไปค่ะ เหยือกไม่ได้อยู่ในมือ เหยือกไม่ได้อยู่ในมือ ข้อต่อไปนะคะ นั่นคือขวดใช่ไหม นั่นคือขวดใช่ไหม ข้อต่อไปค่ะ ไม่ นั่นไม่ใช่ขวด ไม่ นั่นไม่ใช่ขวด ข้อต่อไปเลยค่ะ คำตอบอยู่ในหนังสือใช่ไหม คำตอบอยู่ในหนังสือใช่ไหม ข้อต่อไปค่ะ นี่ไม่ใช่คำตอบ นี่ไม่ใช่คำตอบ ข้อต่อไปค่ะ นี่คืออะไร นี่คืออะไร โอเคค่ะ ทำแบบฝึกหัดกันเสร็จแล้วใช่ไหมคะ เดี๋ยวเรามาดูเฉลยกันเลยค่ะ ข้อแรก นั่นไม่ใช่นก นั่นไม่ใช่นก ภาษาอังกฤษก็จะต้องพูดว่า That is not a bird. That is not a bird. ข้อต่อไปค่ะ นั่นคือม้าในเทพนิยาย นั่นคือม้าในเทพนิยาย เราจะต้องพูดว่า That is a unicorn. That is a unicorn. ข้อต่อไปค่ะ งูอยู่ใต้ต้นไม้ใช่ไหม งูอยู่ใต้ต้นไม้ใช่ไหม Is the snake under the tree? Is the snake under the tree? ข้อต่อไปค่ะ ร่มอยู่บนพื้น ร่มอยู่บนพื้น เราก็จะต้องพูดว่า The umbrella is on the floor. The umbrella is on the floor. ข้อต่อไปค่ะ เหยือกไม่ได้อยู่ในมือ เหยือกไม่ได้อยู่ในมือ เราจะต้องพูดว่า The jug is not in the hand. The jug is not in the hand. ต่อไปค่ะ นั่นคือขวดใช่ไหม นั่นคือขวดใช่ไหม Is that a bottle? Is that a bottle? ข้อต่อไปเลยค่ะ ไม่ นั่นไม่ใช่ขวด ไม่ นั่นไม่ใช่ขวด No, that is not a bottle. No, that is not a bottle. ข้อต่อไปนะคะ นี่ไม่ใช่คำตอบ นี่ไม่ใช่คำตอบ เราก็จะต้องพูดว่า This is not an answer. This is not an answer. ข้อต่อไปค่ะ นี่คืออะไร นี่คืออะไร เราก็ต้องบอกว่า What is this? What is this? เป็นอย่างไรกันบ้างคะทุกๆคน วันนี้ก็หวังว่าทุกๆคนจะเข้าใจในเรื่องของการสร้างประโยคคำถามโดยการใช้คำว่า you และก็ article the รวมทั้ง preposition ไม่ว่าจะเป็นรูปประโยคที่ได้ยกตัวอย่างมา หรือว่าแบบฝึกหัดที่ได้ทำเพื่อเป็นการทบทวน ก็หวังว่าทุกคนคงจะเข้าใจมากขึ้น และนี่ก็คือช่องของการเรียนภาษาอังกฤษที่ชื่อว่า The New Class คลาสที่จะทำให้ภาษาอังกฤษเป็นเรื่องง่าย ถ้าใครเข้าใจเห็นว่ามีประโยชน์ ก็แชร์ไปให้เพื่อนๆ ให้คนที่เรารัก ให้คนที่เรารู้จักได้ดูกัน ใช้ชื่อช่องใน YouTube ว่า เรียนภาษาอังกฤษชิวๆกับ The New Class ถ้าชอบก็กดติดตามกันได้ สำหรับวันนี้ โอเค สวัสดีค่ะ Bye, see you next time.